พรรคเพื่อไทยขยับส่งสัญญาณพร้อมลุยเลือกตั้ง เปิดเกมเร็วทันทีหลังยกเครื่องใหม่ จัดวางตำแหน่งผู้เล่นกันใหม่ด้วยการประกาศว่าเตรียมเปิดพรรคต้อนรับตระกูลการเมืองแห่งสมุทรปราการอย่างอัศวเหมที่ได้ตัดสินใจจะมาร่วมงานกับพรรคทั้งจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่และสรวงศ์เทียนทองแกนนำพรรคเพื่อไทยต่างระบุว่านักการเมืองจากตระกูลอัศวเหมจากปากน้ำนั้นมาแน่ส่วนจะมีใครบ้างขออุบเอาไว้ก่อน ข่าวคราวความเคลื่อนไหวว่าตระกูลอัศวเหมจะเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกับพรรคเพื่อไทยได้ถูกตอกย้ำจากแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วยกันหลายคนด้านหนึ่งคือการแสดงให้เห็นว่าที่เคยปรามาสว่าพรรคเพื่อไทยจะมีปัญหาเลือดไหลออกนั้นคงไม่จริงในทางกลับกันเป้าหมายที่พรรคเพื่อไทยวางเอาไว้ในการเลือกตั้งรอบหน้าด้วยการกวาดสสเข้าสภา200ที่นั่งคงไม่ใช่เรื่องเกินจริงและอาจเกิดขึ้นแน่นอนการใช้ยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับหลายพรรคการเมืองนั้นยังคงยึดโยงกับการดึงบ้านใหญ่ในจังหวัดต่างๆเอามาไว้ในมือเพราะพวกเขาจะมั่นใจได้ว่ากลุ่มเหล่านั้นมีฐานเสียงเดิมอยู่แล้วโดยไม่ต้องนับหนึ่งกันใหม่วันนี้แม้ตระกูลอัศวเหมจะขาดหัวเรือใหญ่เมื่อชนสวัสดิ์อัศวเหมเสียชีวิตลงกระทันหันที่ผ่านมาส่วนวัฒนาอัศวเหมหลบหนีคดีคลองด่านอยู่ที่กัมพูชาแต่ย่อมไม่ได้หมายความว่าความเป็นเจ้าของพื้นที่จะหมดไปเพียงแต่อาจจะไม่ยิ่งใหญ่และไม่หวือหวาเหมือนในอดีต เมื่อย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาในพื้นที่การเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการมีด้วยกัน 8 เขตเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคก้าวไกลกวาดสสไปได้ทั้งหมด 8 เขตสร้างความฮือฮาเพราะในตอนนั้นใครจะคาดคิดว่ากระแสพิธาฟีเวอร์จะทำให้ปากน้ำกลายเป็นสีส้มทั้งเมืองแต่หากเจาะลึกลงไปที่คะแนนบัญชีรายชื่อจะพบว่าพรรคก้าวไกลขึ้นแท่นอันดับหนึ่งมีคะแนนอยู่ที่กว่า 400,000 คะแนนรองลงมาคือพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ที่กว่า 1.6 แสนคะแนนส่วนพรรคเพื่อไทยแม้จะไม่ได้สสเลยแต่ว่าได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ในมือมากกว่า 1.4 แสนคะแนนเท่ากับว่าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยยังมีลุ้นใช่ว่าจะไม่มีเลยรวมถึงหากการเลือกตั้งรอบนี้มีการจัดทัพดึงนักการเมืองจากบ้านอัศวเหมมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยโอกาสที่จะเอาชนะพรรคประชาชนย่อมมีความเป็นไปได้สูงแม้ในอดีตที่ผ่านมาเจ้าพ่อปากน้ำเคยไม่ยอมเดินทางร่วมกับคุณทักษิณในการเลือกตั้งเมื่อปี 2544 หลังจากที่คุณทักษิณส่งมือขวาคือภูมิธรรมเวชยชัยไปเจรจามาแล้ว จนในที่สุดในครั้งนั้นพรรคไทยรักไทยส่งผู้สมัครจนทำให้พรรคไทยรักไทยได้สสปากน้ำยกจังหวัดปักธงพื้นที่คนเสื้อแดงเป็นต้นมาแต่สำหรับการเลือกตั้งปีหน้า 2569 หากอัศวเหมจับมือกับพรรคเพื่อไทย เพื่อต้านพรรคส้มที่กระแสอาจจะไม่ดีเหมือนก่อน น่าจะทำให้ทั้งอัศวเหมและเพื่อไทยต่างวินวินด้วยกันทั้งคู่